วันนี้โป้งปั้นจะมากินไก่ทอดเกาหลีโปะชีสเยิ้มๆ
คุณหมายถึง burn ชีสใช่ไหม
ใช่ครับผม
ทำจากไก่เกือบ10 กิโล
ขั้นแรกนะครับ เอาแป้งทอดกรอบผสมกับน้ำให้ได้ความเข้มตามที่ต้องการ
ขั้นตอนต่อไปนะครับเอาปีกบนไก่ของเรานะครับลงไปคลุกกับแป้งนะครับคลุกให้ทั่วเลยนะครับเอาให้แป้งทั่วทุกชิ้นไก่เลยนะครับ
แล้วก็นำไก่ที่คลุกแป้งแล้วนะฮะลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆใช้ไฟกลางนะครับ เดี๋ยวแป้งจะไหม้นะฮะ
หลังจากทอดไก่เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเตรียมของมากินคู่นะครับเพื่อเพิ่มความฟินให้ถึงระดับ10เลยนะครับ
หลังจากเตรียมเฟรนช์ฟรายนะฮะ เอาไก่ที่เหลืองกรอบน่ากินของเราแล้วลงไปคลุกเคล้ากับซอสเกาหลี โอ้โห สีน่ากินมาก
ชีสนะครับ
โปะลงไปเลยฮะไป
ครับยังกินไม่ได้
ยังไม่พอนะครับเพิ่มความฟินจากระดับ10ไประดับ100เลยนะครับด้วยการโปะมอสซาเรลล่าชีสลงไปนะครับ
พูนๆเลยนะครับครับเอาไว้ท่วมไปเลย นี่โอ้ย
โรยลงไป
burn เลย
Burn
แล้วก็ burn ครับ burn ให้ชีสละลายเยิ้มๆเลยนะครับ
burn ไป ยังไม่สะใจนะฮะ ลงชีสเพิ่มนะฮะ โปะลงไป เพิ่มความนัวด้วยชีสแผ่นฮะ โปะลงไปให้ทั่วเลยนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ burn กันต่อนะ burn ให้ทั่วครับผม
เสร็จเรียบร้อยนะครับไก่ทอดเกาหลีชีสเยิ้มๆนะครับจะน่ากินขนาดไหนไปดูกันเลย
burn เลยนะครับ
สวัสดีครับช่องเดอะแฝดนะครับ
สวัสดีครับช่อง thefadd นะครับ
และนี่ก็ได้มาแล้วนะฮะ ไก่เกาหลีโปะหน้าชีสของเรานะฮะ โอ้โห
เรียกว่าอลังการงานสร้างมากผมไม่เคยหิวขนาดไหนเท่าครั้งนี้มาก่อนเลยนะครับ
เพราะว่าเรายืนทอดกันนานมากฮะ กว่าจะได้มานะฮะเนี่ย
ครับผมแต่ทอดไม่พอคลุกซอสเกาหลีเสร็จปุ๊บมา burn ชีสอีก
สุดยอด
ผมว่าวันนี้ไม่ต้องพิธีเยอะเรามาเริ่มกินกันเลยไหม
กินกันเลยดีกว่าลองไก่ทอดแบบยังไม่ได้ไปคลุกซอสกับ
อ่ะ
burn ชีสก่อนนะต้องบอกว่า
อันนี้เขาเรียกว่า original
ไก่ทอดเราทอดได้กรอบมากนะฮะ
นะครับ
ฟังเสียง
อร่อยมาก
เรื่องไป burn ชีสกับคลุกซอสเกาหลีก็มีรสชาติแหละเพราะว่าแป้งโกกิที่เราใช้อะมันมีรสชาติแล้ว
ใช่ครับ
วันหลังไปทำขายทำแจกกันไหม
ทำแจกนะผมอยากเอาไปทำแจกทอดแจก
ทำแจก ตอนแรกยังไม่มั่นใจในฝีมือพอทอดวันนี้เสร็จปุ๊บรู้เลยนะฮะว่าพวกผมอะสามารถไปทอดแจกได้คนกินอร่อยแน่นอน
ใช่ครับ ครับผม
ลองตัวนี้ได้ไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งลองครับผมต้อง burn ชีสเพิ่มก่อนครับเพราะเราเก็บฟุตนาน
ครับผม งั้น burn กันปดๆเลยนะฮะเพราะตอนนี้ชีสมันเริ่มไม่ละลายแล้ว ไป burn มัน
วนๆนานๆเลยครับโอ้ยหอมหอมมาก
โอ้โหกลิ่นคือกลิ่นเกาหลีกับกลิ่นชีสมันปนกันขึ้นมาฮะ
ใช่ครับหอมมากครับ
ตอนนี้จินตนาการเหมือนเดินเข้าไปในร้านพิซซ่าใช่ไหม
ใช่ครับ คือกลิ่นเป็นอย่างนั้นเลย
อ่ะพอแล้วฮะ
มางั้นผมว่าเริ่มเลยแหละครับ
ครับผมมาระวังมือพองนะฮะ
โอ้ยผมไม่รู้หยิบตรงไหนก่อนเลยครับ มองไม่เห็นว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อมันเกาะตัวมันก้อนผมหยิบขึ้นมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวมา ไปนะฮะ เป็นเมนูที่แบบทุกคนสรรหานะ
ผมขอลองตรงชีสก้อนๆบ้างครับ
นี่ นี่เป็นไก่โปะชีสมาอย่างนี้นะฮะ
ตามด้วยครับ คือตัวไก่ก็อร่อยอยู่แล้วพอมีชีสปุ๊บโอ้โห
มันนัวมาก
อืม
คือไก่เกาหลีอะผมว่า feel ตัวเนี้ยประมาณไก่บอนทอน
อืม
โอ้ยเผื่อ tie-in ไม่เป็นไรฮะอันนี้ไม่มีสปอนแล้วก็เป็นนี่นะตัวชีสอะทำให้นัวเพิ่มขึ้นนี่โอ้โห
นี่ลองดูนี้ดูตอนผมตักนะครับ
ไหม
ชีสไม่มาแล้วเออชีสอยู่นี่
โปะชีสใครชอบไก่เกาหลีแล้วมีชีสด้วยอย่างนี้นะฮะผมบอกเลยพลาดไม่ได้นัวมากจริง ดวบ เริ่มมาฮะ มันนัวมาก
ผมลองบ้างครับ
จากที่ผมสังเกตนะปั้น
ครับ
ไก่ปีกอ่ะมันดวบไม่ได้เหมือนกระดูกข้อแต่ข้อมันใหญ่กว่าไม่เหมือนน่อง
อ่า
ถึงมันจะเล็กกว่า
ผมว่าเบิ่มเพิ่มครับ
เหมือนเพิ่มไหมไหม
เรากินไปเบิ่มไปเลย
ชีวิตติด burn นะฮะ อยู่บ้านว่างๆไม่มีอะไรทำ burn เล่นกันได้นะฮะช่วงนี้ความสัมพันธ์กับครอบครัวก็สำคัญนะ
คุณหมายถึง burn ชีสใช่ไหม
ใช่ครับผมเหมือนชีสเรามันจะโปะอยู่ทางด้านบนไม่เป็นไรบ้านด้านล่างเราให้กินแบบ origin
มาครับ
กินแบบว่าหอมมากมาต่อ
อุ้ยนี่ผมได้เลยมั้งอุ้ยนี่ชีสปึกครับ
คุณเอาไปกินกับไก่สิครับ หยิบให้มันสกปรกสกปรกนะโอ้โห ชีสกับไก่ โอ้โห ชิ้นนี้ไม่มีกระดูกนะฮะ กระดูกหัก
Happy มาก
นี่นะฮะชีสเป็นแผ่นๆอย่างนี้นะฮะพาลงไปอุ้ยขาดไม่เป็นไรแค่นี้ก็เยอะแล้วฮะ ไก่เกาหลี
เห็นแล้วอิจฉาครับตาผมครับ
วันหลัง burn ชีสกินเล่นเนี่ยฮะ
ไม่ต้องเสียเวลาทอดไก่ใช่ไหมครับ
นี่ชีสนะฮะ วางนะฮะ
นี่ครับ
โห มือนี้คือมือที่ฟินมากๆลองทำตามกันดูนะครับทุกคนนะ
ใช่ครับ คือถ้าคนที่ตามช่องเราอยู่แล้วนะบ้องจะรู้ว่าปกติเรากินไก่ทอดแบบเป็นคนชอบกินไก่ทอดมากๆอยู่แล้วอะ
ใช่ฮะตอนนี้คือตุดคือกับชีสเราไม่เคยแล้วก็ไปคลุกซอสเกาหลีเราก็ไม่เคยนะฮะเคยแต่แบบไก่ทอดน้ำปลาไทยๆหน่อยอันนี้นี่มาแบบโอ้โหเกาหลีชีสมาเต็มนะฮะกินแบบโอปป้าแล้วกัน
ไอ้โป้งตรงกลางเนี่ย คือชีสเราไปหนักตรงกลางมากครับนี่ ไก่อยู่ไหนเห็นว่าในกล้องเห็นไก่ปะเห็นไก่อยู่ด้านหลังนี่ ไปครับ ยั่วๆเลย
นัวไหม
จุดมาก
ได้ปะ นี่นะฮะไก่นะฮะตามด้วยชีสที่เป็นยืดๆก้อนๆนะฮะ ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ใช่ครับ โอ้ยผมคิดว่าน่องนะไม่คิดว่าจะเป็นปีกบนนะครับ ใหญ่มาก
ไก่โปะชีสนะฮะ นัวไม่ไหว
ผมจะบอกให้ว่าไก่ทั้งหมดรวม2จานเลยนะ
ครับผม
10 กิโล
10 กิโล
เป็นปลาอีก2กิโลชีสอีก2กิโล
ผมว่าเรากินกันแค่จานนี้ให้หมดแล้วมั้งผมว่าจานนี้น่าจะประมาณ
ครับผม
5-6 โลแล้วเอาจานนี้จานนู้นส่วนใครจะไปคลุกซอสไปราดชีสอะไรเพิ่มก็ค่อยว่ากันไป
ครับ ใช่ครับ
มา แข่งกันนับน่องเปล่าใครน่องเยอะกว่าชนะ
จัดไปครับ
ตอนนี้ผมว่าอยู่พอๆกันแหละ
ครับเข้าสู่ช่วง เดอะแฝด ไวกิ้งครับกินเดือดแข่งกันกินดูว่าใครได้น่องไก่เยอะกว่านะครับ1
ครับผม
2 3เริ่ม
ไม่มีน่อง
ผมไม่บอกครับกระดูกอ่อนไม่ต้องกินนะครับ เดี๋ยวฟันหลุดนะครับ
คุณต้องเคี้ยวเนื้อเกลี้ยงๆนะฮะน่องใหญ่มาก
โอ้โหแต่ละน่องเหมือนน่องมากกว่าปีกบน
ยังไงผมก็ชี้นะถึงเป็นการแข่งขัน
โอ้โหป้องผมคิดว่าสะโพก
มาเป็นก้อนเลย คือผมเคยเห็นคนอื่นเขาทำแบบไก่เกาหลี
ครับ
ราดชีสอะไรช่องอื่นนะเขาดูแบบดูดีดูแบบโอ้โหชีสปินๆดูเกาหลีมากนะฮะดูช่องเรา
เอ้ยของเราก็ฟินครับ
ดูดีเหมือนกัน
ดูดีเหมือนกัน
ข้าวกินเยอะ
ของเราดูดีตั้งแต่หน้าตาคนทำเลย ดูดีมาก
ปีกนึงนะฮะ ใหญ่มาก เหลือไม่ถึง10น่องคุณรีบหยิบเชื้อของเลยนะฮะ
กินได้ทีละคำเลย
ผมขอขโมยนี้นะฮะน่องเดียวฮะชีสหนากว่าไก่ฮะ
ชิ้นสุดท้ายไม่รีบเลยครับ
ชีสตาม
ตรงนี้มีไก่อยู่ไหมครับหรือแป้งล้วนๆอ๋อที่เหลือเป็นแป้งนะครับ
อย่างเงี้ยไก่ฮะแต่ไม่มีกระดูกเหลือแล้ว
อ๋อครับ กินไปไม่ได้น่องครับนี่อันนี้เป็นไก่กระดูกหักครับหน้าตาเหมือนไก่คาราเกะ
ไอ้ตรงหนังไก่ก็อร่อยนะ มันเหมือนมันเป็นแป้งผสมหนังไก่แล้วก็หลุดมาคลุกกับซอสเกาหลีอะฮะ ผมดูด้วยตาเปล่ามันก็พอๆกันนะ
ดูขนาดกล่องให้คนดูรู้ว่ากินจริงก็พอแล้ว
เรามากินพวกหนังที่เหลือเดี๋ยวมันพวกหนังกับแป้งที่หลุดอยู่นะฮะนี่โอ้โห
นี่ครับ
ตรงนี้ก็อร่อยฮะ เหมือนกินไก่ผัดมักกะโรนีอ่ะไก่ผัดซอสเกาหลีแล้วตัวเส้นอ่ะเป็นเหมือนเส้นมักกะโรนีอ่ะใช่ไหมเพราะมันเป็นแป้งทอดอ่ะฮะ
แล้วมีชีสเจียวๆปนๆอยู่สุดๆเลย นี่ครับเห็นไหม มีชีสซ่อนๆอยู่ครับ แล้วก็เอาชีสโปะนะครับนี่ ผมขอตั้งชื่อว่า ลาซันญ่า หนังไก่ชุบแป้งทอด ชื่อไฮโซไปครับ
ยังไม่เข้า นี่ฮะผมเอาแผ่นชีสวางอย่างนี้นะฮะเปิบ แล้วก็นี่เลยห่อเลยฮะ ชื่อว่าอะไร
โล
เรียกว่าเคบับ skin chicken
ผมเรียก
Korea spicy
อีโม่
ครับ
โลชีส skin chicken fry
Korea sauce นั้นแบบเกาหลีนะฮะ
เรียกแม่บ้านมาทำงานบ้านที ล้างกระทะให้ผมด้วย หยิบขึ้นมาเป็นโรตีเลยนะครับ
โรตีชีส
โรตีชีสไก่
นัวคือผมบอกแล้วว่ามันนัวไปหมด ได้ของฮะ มันที่เหลือคุณเก็บเศษเลย
บอสู้เขากัน คำสุดท้ายนะครับ
ไปฮะ โอเคครับก็หมดไปแล้วนะไก่ตรงนี้ที่เรากินกันไปเมื่อกี้น่าจะเป็นประมาณ 5-6 โลได้
โอเคครับก็ลองไปทำตามกันดูนะครับจริงๆไก่ทอดทอดไม่ยากนะทอดง่ายกว่าที่คิด
เนี่ยตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่าผมอยากจะในอนาคตแต่เพราะตอนนี้เราซื้อรถใหม่แล้วใช่ไหม อนาคตอาจจะแบบขนแก๊สขนกระทะไปเหมือนกับทอดแจกหรือทอดขายอะไรผมว่าน่าสนุกดี
ใช่ก่อนหน้านี้เราไม่อำนวยหลายอย่างไงที่แบบเอาไปทำอาหารแจกกันเพราะทำอยู่ที่บ้านจะขับไปแจกไงรถคันกระติ้วเดียวใช่ไหม
ใช่ไหม ครับผม ใช่แล้วถ้างานทำแจกอ่ะผมก็อยากไปทำแบบให้มันร้อนๆตรงนั้นมากกว่าแต่โหแต่ถ้าทอดได้อย่างนี้นะผมว่าไปได้ขายก็รวย ทำก็ง่าย
โอเคครับอย่าลืมกดติดตามช่อง thefadd
แล้ว IG TikTok thefadd _official
แล้วก็เพจ thefadd BlogVlog ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ